คือจริงๆผมทำบ้านนี้ก็ คิดเผื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็มีบ้านอยู่ในเมือง แต่คราวนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมอายุค่อนข้างมากละ ถ้าเกิดวันไหนเขาที่จะจะมาเยี่ยมเราหรือจะมาค้างเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ดูทะเลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะสามารถที่จะขึ้นไปชั้นบนห้องนอนได้โดยมีลิฟต์นี่แหละครับ ก็มันช่วยทำให้ชีวิตของเขามันง่ายขึ้นครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันผมก็ยังใช้บันไดอยู่นะครับ เพราะเป็นการออกกำลังกาย แต่ว่าลิฟต์เนี่ยน่าจะติดเอาไว้เพื่อคุณพ่อคุณแม่แหละครับ แล้วก็ผู้สูงอายุคุณน้าคุณอาต่างๆ ที่ อยากจะมาเยี่ยมบ้านเรา หรืออยากจะมาค้างบ้านเรา เขาก็สามารถขึ้นไปห้องนอนได้ สะดวกสบายขึ้น ไอ้ตรงจุดนี้ครับที่มันทางลิฟต์เนี่ย ตอบโจทย์ครับ สบายขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายในแง่ของผมก็ไม่ต้องอุ้มคุณพ่อคุณแม่ขึ้นบันไดเนาะที่มัน ค่อนข้างหลายขั้นอยู่ มันแล้วก็อีกอย่างนึงในการขนของขึ้นชั้นสองครับ ก็มาทำให้สะดวกสบายขึ้นแม่บ้านเขาก็สบายขึ้นครับผมได้ประสบการณ์ที่ดีมากครับ ตั้งแต่ตอนที่เข้าไปเลือกลิฟต์เลยนะฮะ ก็คือ อันดับแรกเซลล์เนี่ยก็สามารถตอบคำถามได้อย่าง ชัดถ้อยชัดคำเคลียร์นะครับ แล้วก็มีการตามว่าเออจะเข้ามาติดตั้งเมื่อไหร่อะไรยังไง แล้วก็ผมถามไปในไลน์ว่าจะติดตั้งเมื่อไหร่ลิฟต์มาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาสามารถตอบได้อย่างรวดเร็วครับผม แล้วก็อย่างลิฟต์ที่มาเนี่ยผมสั่งค่อนข้างช้า ลิฟต์นี้ก็มาก่อนเวลา ซึ่งผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่สองก็คือคนที่เข้ามาดูหน้างาน วิศวกรที่เข้ามาดูหน้างานเนี่ยครับ ก็เคลียร์ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างละเอียดมากครับ มันทำให้การติดตั้งลิฟต์ของผมเนี่ยมัน มันเข้ากับบ้านได้เนาะ โดยที่ไม่มีไม่มีข้อบกพร่องครับผม ส่วนพนักงานช่างที่เข้ามาติดตั้งก็ ดูแลอย่างดีครับ ดูแลบ้านรอบๆอย่างดี เพราะผมเข้ามาอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่า ประทับใจครับในช่างทุกคนให้ ความร่วมมือแล้วก็ ตอบคำถามได้อย่างดีครับในคำถามที่ผมมีครับผม